ชัยสุริยะ
มาแล้วพระองค์ท่าน
น้องหน้าตาสวยทั้งคู่เลยนะลูกนะลงไปดูใกล้ๆเลยลูก
สองคน
ชมการไล่ลำจากสองศิลปินในทีมงาน สาวสวย
เป็นไงลูกถูกใจคนไหนบอกแม่เลย
ในกระโปรงกินพื้นที่มากเลยนะ คนหนึ่งจากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง อีกคนสบู่ดูดีส่งเข้าประกวด
ไปดูใกล้ๆสิลูกชอบคนไหนบอกแม่นะลูกนะ
ดูที่ว่าพระองค์จะถูกใจหรือไม่นะครับ
ห่างๆกันหน่อยประเดี๋ยวทับกระโปรงกัน
ลงมาแล้ว
จะชอบคนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
น้อง
นี่
ดูอยู่กำลังดูอยู่
สงสัยต้องถูกใจแน่เลยเนี่ย
มีอยู่สองไซส์ ชอบรุ่นไหนพระองค์ท่าน รุ่นนี้เครื่อง 2,500 เทอร์โบในตัว
และอันนี้
รุ่นนู้น 1,300 รุ่นมินิ
มินิคูเปอร์
พับเก็บง่าย
แต่ว่า คนนู้นอยู่ด้วยแล้วอาจจะอิ่ม
ทำไม
อาจจะเลี้ยงไก่ไว้ในกระโปรงก็ได้ บานในขนาดนั้น
โอ้ยสงสัยจะได้ลูกสะใภ้สองคนซะมั้ง
โอ้โห
สองคนเลยพวกท่านผมฉันเชียร์
รวบเลย รวบคู่เลย
คนไหนดีลูก ชัยสุริยะ
โอ้ พอได้แล้ว ไม่ชอบนะพระเจ้าค่ะ
ไม่ชอบเหรอพระองค์ท่าน
ชัยสุริยะ
ไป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 
น้องสวยขนาดนี้ไม่ถูกใจอีกเหรอลูก
พระองค์ท่านไม่ชอบ
ตั้งสองคนนะพระเจ้าค่ะพระองค์
นั่นเลย ใช่